สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับผมเตนะทางช่อง เอพีช็อป พัทลุงนะ วันนี้ผมมีคลิปดีๆมานำเสนออีกแล้วนะฮะเกี่ยวกับการทำมือจับประตูนะฮะสไตล์วินเทจนะเป็นประตูบานเลื่อนนะ ผมใช้หน้าต่างเก่า มาทำเป็นบานประตูฮะ แล้วก็ เอาวัสดุที่เหลือใช้ฮะที่เราเก็บมาฮะ โชคมอไซค์ฮะมันเสียแล้วแต่ว่า มันสภาพยังสวยอยู่ เดี๋ยว ผมจะเอาจุดนี้นะฮะเรามาพ่นสีดำด้านนะฮะแล้วก็ทำเป็นมือจับประตูฮะ มือจับประตูเปิดเข้าเปิดออกฮะพอดีมันมีคู่หนึ่งพอดีเราจะจับทั้งด้านนอกและก็ด้านในครับ ฮะเดี๋ยวส่วนนี้ผมจะทำเป็นสีดำด้านนะฮะเดี๋ยวเราใช้ เทปกาวมาปิดก่อนนะครับ ปิดเฉพาะส่วนตรงนี้นะครับด้านหัวท้ายผมจะทำเป็นสีดำด้านนะตรงนี้เราจะปิดเอาไว้นะเพราะว่าตรงนี้ยังไงพ่นสีมันก็ไม่ติดเพราะว่าโชคส่วนที่เป็นสปริงมันจะชุบโครเมียมมาฮะพ่นติดแป๊บเดียวมันก็หลุดครับแล้วเราก็เลยมันยังเงาอยู่เขาเว้นไว้แบบนี้ฮะเราจะพ่นส่วนบนและส่วนล่างครับก็เลยใช้กระดาษกาวฮะมันติดก่อนฮะ นี่ครับติดหัวติดท้ายแล้วฮะ ตรงกลางใช้กระดาษนะครับ ติดกระดาษกาวไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่วนรอบแรกฮะเราติดกระดาษกาวไปก่อนครับแยกระหว่างพ่นสีกับไม่พ่นสีนะครับ ทั้งสองด้านเลยฮะ พอติดรอบแรกเสร็จรอบสองเราใช้กระดาษมาติดทับส่วนที่ไม่พ่นสีพื้นที่เยอะๆเราใช้กระดาษฮะใช้กระดาษ อะไรก็ได้กระดาษหนังสือพิมพ์หรือกระดาษอะไรก็ได้ฮะมันมาติดครับส่วนนี้ฮะ แล้วก็ใช้กระดาษกาวทับอีกทีหนึ่งฮะ เนี่ยจะได้หน้างานลักษณะแบบนี้นะฮะ ครับเดี๋ยวเราไปพ่นสีกันครับ นะครับโชคที่ผมพ่นสีเมื่อกี้เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับ นะครับ กระดาษออกแล้วนะฮะ ตอนนี้เหลือรอยต่อระหว่างที่เราพ่นสีไม่พ่นสีครับ เนี่ยไหมครับ รอยต่อครับมันจะคมมากเลยฮะถ้าเราไม่ติดกระดาษกาวมันจะดูไม่สวยฮะมันจะเลอะฮะเห็นไหมครับเนี่ยดำด้าน แบ่งกัน ระหว่างชุบโครเมียมกับดำด้านนะฮะ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะครับ นะครับ ไอ้บูทที่เราทำขึ้นมาฮะใช้เหล็กแป๊บ4 หุ่นนะครับก็ตัดยาว3 เซนนะฮะและแหวน ก็แหวน3 หุ่นธรรมดาเข้าเรามาพ่นสีดำด้านนะฮะเดี๋ยวประกอบมันจะเป็นชิ้นงานเดียวกันครับ น็อตที่ผมใช้เป็นน็อตหัวมนนะฮะน็อตหัวมนยาว6 นิ้วนะครับ คือเราใช้น็อตตัวเดียวครับแต่ประกอบทั้งสองด้านเลยทั้งมือจับด้านนอกและก็ด้านในเลยนะครับ นะครับ ใส่น็อตเข้าไปครับและ ใส่น็อตเข้าไปฮะและใส่บูทครับ และใส่แหวนรองบูทนะครับ ครับ แล้วเรามาใส่ในรูที่เราเจาะไว้เลยฮะ นะครับเดี๋ยวด้านในเราก็ทำวิธีเดียวกันฮะใส่แหวนลงไปก่อนนะครับ ด้านล่างก็เหมือนกันนะครับ หัวมนเราจะไว้ด้านนอกนะครับเราจะโชว์หัว แล้วตัวเมียก็ไปเลยครับ แล้วก็จัดตำแหน่งบูทให้เข้ากึ่งกลาง บูทก็แหวนให้เข้ากึ่งกลางครับ ทั้ง4 ตัวนะครับให้เข้ากึ่งกลางเลยนะฮะ โอเคครับและเราใช้ประแจเบอร์17หมุนล็อกเลยครับ ขันแน่นเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ และส่วนหัวน็อตที่โผล่มาเดี๋ยวตัดฮะ ใช้ลูกหมูตัดนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ สีมันอาจถลอกนิดนึงนะฮะเพราะว่าสีมันใหม่เดี๋ยวก็เก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ พ่นสีเสร็จเมื่อกี้แล้วก็ประกอบเลยนะฮะ นะครับจับถนัดมือมากเลยนะครับ ก็โอเคครับถือว่าแปลกตาดีฮะหาดูยากนะครับ คือผมไม่รู้จะเอาอะไรมาทำเป็นมือจับดีมันเข้ากับหน้างานนะพอดีก็หาของเก่าที่สะสมไว้ก็เลยมาเจอโชคคู่นี้พอดีนะที่ลูกชายไปเปลี่ยนมันก่อนก็เลยเก็บเอาไว้ ถ้าเอามาทำก็โอเคฮะก็ดูดีอีกแบบหนึ่งครับเพราะว่าไม่ก็เห็นมีใครเขาทำกันนะและจับเขาถนัดมือดีนะมันจะมีสปริงอยู่ในตัว อย่างเงี้ย ครับ เพื่อนๆเอาไปใช้กันได้นะครับ บางครั้งของเก่าที่เราไม่ได้ใช้แล้วเราเก็บมา ผมก็เก็บเอามาวางไว้ฮะ เผื่อสักวันหนึ่งใช้ประโยชน์ได้แล้วมันก็มีใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะฮะ นะครับไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะเอามาทำเป็นมือจับประตูฮะแต่ก็โอเคนะฮะ ครับมันจะเข้ากับหน้างานเพราะบานประตูผมเป็นบานประตูเก่าฮะแล้วเราทำมือจับ ก็โอเคครับ โอเคครับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะที่เป็นคนชอบของเก่าฮะ แนววินเทจไทยวินเทจอะไรเงี้ยแต่สำหรับคนที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะฮะ ไม่ว่ากันนะครับ บางคนว่ามือจับท้องตลาดก็อันละ100 กว่าบาทก็หรูๆสวยๆโอเคใช่ฮะแต่ผมชอบแบบนี้นะฮะ ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมจนจบฮะคลิปนี้ก็มีมาฝากกันแค่นี้นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ